ขอบคุณและอนุโมทนากับท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ซึ่งเวลานี้กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่โจรมารทั้งหลายกำลังจะเข้าเหยียบย่ำทำลายพุทธศาสนา ของเรา ยิ่งลุกลามเข้ามาโดยลำดับเพราะงั้นขอให้ทุกท่านยึดหลักธรรมหลักวินัยไว้ แล้วนำธรรมวินัยนี้ออกก้าวเดินด้วยกันคอยฟังหัวหน้าก็แล้วกัน คอยฟังหัวหน้าก็แล้วกันขอให้มีความเข้มแข็ง ถ้าไม่เข้มแข็งศาสนาจะจมชาติไทยจะจมทั้งสองอย่างนี้ไปด้วยกันเลย มีเราเท่านั้นนะที่จะ มีความเข้มแข็งต่อศาสนาและต่อชาติของเราจึงเพราะฉะนั้นจึงพากันเข้มแข็งทุกอย่างขอให้ฟังหัวหน้าก็แล้วกันอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าแหวกแนวนะให้ฟังหัวหน้านี่เป็นของสำคัญดังยกตัวอย่างที่ว่านกกระจาบ นกกระจาบ500ตัวเป็นบริวารของพระเทวทัต เวลาลงไปกินข้าวในนาเขา แล้ว ถูกเขาเอาตาข่ายครอบทีเดียว หัวหน้าสั่งอะไรไม่ฟังเสียงต่างตัวต่างดิ้นต่างตัวต่างดีดสุดท้ายนกกระจอกนกกระจาบ500ตัวตายหมดเลยนี่เพราะโทษแห่งไม่ฟังเสียงหัวหน้า นี่เป็นประโยคหนึ่งไปอีกประโยคหนึ่งพระโพธิสัตว์เราก็เป็น หัวหน้านกกระจาบ500ตัวเหมือนกัน ทีนี้ก็ไปกินข้าวในนาเขาถูกเขาตาข่ายครอบเลย พอถูกเขาตาข่ายครอบแล้วรีบเตือนหัว ลูกน้องทันทีเลยว่า ให้ต่างตัวต่างตายทุกคนละแบบละฉบับ จะตายแบบไหนก็แล้วแต่บอกให้ตายในเวลาที่ เขาเอาตาข่ายครอบไว้นี้นะแล้วก็ ให้ตายทุกแบบจะตายแบบตายคว่ำตายหงายตายอะไรก็แล้วแต่ ให้ฟังเสียงหัวหน้าถ้าได้โอกาสแล้วหัวหน้าจะ ให้สัญญาณแล้วก็ค่อยปฏิบัติพร้อมกันทีเดียวเลยมัน นี่เวลานี้ เขา เจ้าของตาข่ายเขากำลังจะมา พอไปถูกตาข่ายเขาหมดแล้ว ทีนี้พอ นายพรานเขามาเห็นนก ทั้งหลายที่500ตัวต่างตัวต่างตอนตายคว่ำตายหงายตายไม่มีแบบไม่มีฉบับใครอยู่ท่าตัวไหนอยู่ท่าไหนตายแบบนั้น ทีนี้นายพรานเขาก็งงงานอันตู้เหมือนกันเอ๊ะทำไม ตาข่ายของเราก็ไม่เห็นรุนแรงอะไรพอที่จะทำสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ให้ตาย แบบ ตายคว่ำตายหงายแต่ตายไม่มีแบบนี้มีฉบับอย่างนี้เป็นอย่างนี้ว่างั้นเขาก็เลยมาเปิดตาข่ายออกแล้วพอเห็นสัตว์ทั้งหลายมันตายแบบต่างๆกันนี่คือพระโพธิสัตว์สั่งนะนี่นะให้ปฏิบัติตามนี้ว่าให้ตายแบบ ต่างตัวต่างตายตายแบบไหนตายแบบนั้นแล้วค่อยฟังหัวหน้า พอนายพรานเขามาเปิดตาข่ายออกมาเขาสงสัย เต็มที่แล้วก็เข้าใจว่านกเหล่านี้ตายหมดแล้วเขาก็เปิดตาข่ายออกมาพอเห็นว่าจะปลอดภัยหมดแล้ว หัวหน้าพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นนายหน้านั้นก็ให้สัญญาณว่าไปได้แล้วเท่านั้นล่ะเพิบเดียวเลยที่ตายความตายหงายไปพร้อมกันหมดนี่ก็เรียกว่ารอดไปหมดทั้ง500ตัวไม่งั้นตายด้วยกันหมดเลยนะเพราะถูกตาข่ายก็ครอบไว้แล้วนี่เพราะความพร้อมเพรียงสามัคคีฟังหัวหน้า นี่แหละพระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้า นำลูกน้อง500ตัวพ้นภัยไปได้โดยสิ้นเชิง ตรงกันข้ามกับบริษัทบริวารของ ท้าวเทวทัตไม่ฟังเสียงหัวหน้า ต่างตัวต่างดีต่างดิ้นสุดท้ายตายหมดทั้ง500ตัวนี่เราทั้งหลายจำมาไว้นะ ความพร้อมเพรียงสามัคคีความฟังเสียงหัวหน้าเป็นของสำคัญ ให้จำเอาไว้นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีความเข้มแข็งอย่าอ่อนแอนะ พุทธศาสนาของเรานี้ให้ความร่มเย็นแก่โลกมานานแสนนานเรารักษาความร่มเย็นของพุทธศาสนานี้ไว้ เพื่อให้โลกได้มีความร่มเย็นเราจึงต้องรักษาอย่างเข้มงวดกวดขัน ถ้าอ่อนแอแล้วไม่ได้นะถ้าศาสนาจมชาตินี้จะจมไปด้วยกันลุกลามไปถึงกันได้โดยไม่ต้องสงสัย เพราะเรื่องศาสนาเป็นอำนาจใหญ่โตมากมากทีเดียวสำหรับชาวพุทธเรา ชาวพุทธเราถือพุทธศาสนาเป็นสำคัญนี่พวกเปรตพวกผีพวกโจรพวกมารพวกมหาภัยนี้จะมาเอาศาสนานี้เป็นเครื่องมือ โดยสั่ง แบบอำนาจป่าเถื่อนมาตั้งแต่หัวหน้าใหญ่ตั้งแต่ขั้นอะไรชั้นสมเด็จลงมาโดยลำดับให้สั่งการไปตามที่ต่างๆตาม ความต้องการของอำนาจป่าเถื่อนเขานั่นแหละให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วพวกนี้ก็ทำตามเขาตามเขาถูกอเบ็ด ร้อยปากเกาะปากเกาะปากติดไปหมดแล้วก็สั่งการมาโดยลำดับตั้งแต่เจ้าคณะภาคเจ้าคณะในลงมาถึงเจ้าคณะตำบล ถึงชาวบ้านเราหมดเลยให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นตามแผนการที่จะทำ พุทธศาสนาให้พินาศฉิบหายโดยสิ้นเชิงนั่นแหละ ทีนี้เวลา หัวหน้าใหญ่ของมหาโจรมหาภัยนั่นสั่งอย่างนั้นพวกนี้ถูกเบ็ดก่อปากยอมเป็นเครื่องมือของเขาก็สั่งการออกมาในที่ต่างๆตั้งแต่เจ้าคณะภาคมหาเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ให้สั่งลูกน้องอย่างนั้นอย่างนั้นจากนั้นก็ให้ส่งไปหาประชาชน บอกเอาแผนของพระนี่แหละเอาผ้านี่ไปสอนประหนึ่งว่า พวกข้านี้เป็นพระที่ทันสมัยออกมาสอนเวลานี้ พระเก่าทั้งหลายพระแก่ทั้งหลายเช่นพระในป่าเป็นต้นเป็นพวกวิกลจริตพวกข้านี้เป็นผู้เฉียบแหลมเชี่ยวชาญทุกอย่างที่จะนำท่านทั้งหลายให้ พาศาสนาได้เจริญนี่จะสอนแบบนี้แบบนี้ให้พระไปสอนประชาชน ทีนี้ประชาชนเขาเป็นชาวพุทธถ้าจะขัดจะข้องจะถกจะเถียงอะไรก็กลัวบาปกลัวบาปนั่นแหละที่นี่มันกลืนเอากลืนเอา ตั้งแต่พระผู้ใหญ่ลงมาจนกระทั่งถึงชาวบ้านทั่วประเทศไทยเป็นเครื่องมือของมหาโจรมหาภัยมีทั้งหมดโดยอำนาจป่าเถื่อนดังที่สั่งมาที่ว่าเนี่ยสั่งไปถึงประชาชน ในเวลามานี่เป็นรูปของพระนะแต่กิริยาที่แสดงออกเป็นรูปของมหาโจรมหาภัยต่อชาติต่อศาสนาโดยตรง นี่พวกนี้ก็ยอมรับเขาทีนี้เมื่อต่างคนต่างเป็นเครื่องมือของพวกนี้แล้ว พวกอันนี้ศาสนานี่เป็นมีกำลังมากยกทัพใส่ทีเดียวเลยเพราะเป็นเครื่องมือแล้วของเขาแล้วยกทัพตีเข้าไปถึงชาติชาติจมไปได้เลยไม่ต้องสงสัย เพราะชาติก็เป็นชาติไทยชาติไทยถือพุทธเมื่อพุทธเห็นอย่างนี้อย่างนี้แล้ว รัฐบาลหรือชาติไทยเราก็อยู่ไม่ทนไม่ได้เพราะอำนาจของพุทธศาสนารุนแรงมากนะเพราะงั้นให้เรารักษานี้ให้ดี นี่อำนาจป่าเถื่อนกำลังจะลุกล้ำเข้ามาหาวงเฉพาะอย่างยิ่งวงกรรมฐานเรานี่แหละเป็นวงที่ต่อต้านอยู่เวลานี้นะนอกนั้นหมอบราบไปหมดเป็นเต่า อยู่ในกระดองอยู่ในกระดองเขาก็เหยียบกระดองไปหมดแล้วเวลานี้ยังเหลือแต่วงกรรมฐานของเราซึ่งทรงธรรมทรงวินัยปฏิบัติตนกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยความดีความดีตลอดมานี่แหละที่จะนำศาสนาของเราให้แน่นหนาถาวรต่อไปได้นอกจากนี้มองไม่เห็นแล้วเวลานี้ไม่มีน้ำยา พระเรามีทั่วประเทศไทยเวลานี้มีห่วงตั้งแต่พระ ห่วงตั้งแต่ดินเหนียวติดหัว คือยศถาบรรดาศักดิ์ดินเหนียวติดหัว เขาว่าอย่างไรก็ถ้าหากว่าจะคัดค้านเขาก็กลัวดินเหนียวหลุดหัวไปดินเหนียวติดหัวหลุดหัวไปหลุดหัวไปก็ต้องหมอบตามเขาเพื่อดินเหนียวติดหัวอันดินเหนียวที่ติดหัวนั่นมันมีคุณค่าเท่าไหร่ พี่นาสิแล้วชาติกับศาสนานั้นมีคุณค่าขนาดไหน เรามาเทียบกันดูสิ มาศาสนานี่ปกครองโลกมานานแสนนานชาติไทยเราปกครองกันด้วยศาสนาก็มีความสงบร่มเย็นมานานแล้วที่นี่มหาภัยกำลังเข้าตีศาสนาที่ก่อนเพื่อจะเอาศาสนาที่เป็นเครื่องมือแล้วเข้าไปตีชาติให้แหลกเหลวไปหมดให้ท่านอะไรจำเอาไว้ทุกคนนะ อันนี้ละศาสนานี่คือธรรมวินัยที่เราปฏิบัติอยู่นี่เท่านั้นที่จะออกต้านทานกันได้นอกนั้นไม่มี อะไรมาก็มายกเมฆมาก็ตามเถอะ จะมาทำลายศาสนาหลักธรรมวินัยของผู้ปฏิบัติดีมีอยู่ นำหลักธรรมหลักวินัยซึ่งเป็นของจริงนี้ออกหมัดเดียวอยู่หมัดเลยเดียวพูดกันจริงอย่างนี้แหละอย่างที่มันมาเหล่านี้มีแต่ปลอมๆเท่านั้นมันไม่มีของจริงอะไรเลยนะมีแต่ของปลอมที่เขามาโจมตีมาแบบไหนก็ฟังที่ ตั้งแต่ตั้งมหาคณิตสมนิสอนมาจะเป็นสมเด็จสังฆราชแทนสมเด็จสังฆราชเราเป็นของดีเมื่อไหร่มีแต่มหาภัยต่อศาสนาต่อชาติเท่านั้นแล้วก็เริ่มเข้ามานี่จะมา ล้วงเอาศาสนาสมบัตินี้ออกไปถลุงทั่วโลกดินแดนไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นมหาภัยต่อชาติต่อศาสนาเราโดยถือศาสนาเป็นสำคัญเป็นสนามรบอันแรกก่อนเมื่อเขาชนะนี้แล้วเขาจะยกทัพนี้ตีชาติไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะชาติไทยเราถือพุทธเมื่อถือพุทธเขาว่าไงก็หมอบตามเขานั่นแหละเมื่อหมอบตามเขาก็เป็นเครื่องมือของเขาเป็นเครื่องมือเขาแล้วก็ตีชาติตัวเองให้แหลกเหลวไปหมดเรียกว่าเขาเอาเงินจ้างตัดคอตัวเองให้ขาดสะบั้นไปหมดทั้งชาติชาติไทยเราไม่มีคอ ได้เงินมาเพียง5 บาทเท่านั้นมาจ้างตัดคอคนก็ได้อุบายวิธีการของเขาไม่มากนักนะที่เขามาสอนนี่เท่ากับเงิน5 บาท5 บาทเราล่มจมไปกับอุบายของเขานี่แล้วก็มาทำลายชาติศาสนาตัวเองให้ยิบหายไปหมดให้ท่านหลายจำให้ดีนะอย่าหลงกลสอนประชาชนญาติโยมสอนตามอรรถตามธรรมพวกนี้สอนแบบจอมปลอมสอนแบบอำนาจป่าเถื่อนที่จะทำลายทั้งศาสนาทั้งชาติโดยถ่ายเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีเวลานี้ก็อยู่ใน กลางศาสนาของเราตั้งสำนักงานพุทธศาสนาขึ้นมาก็คือตั้งฟืนตั้งไฟจะเผามาศาสนาตั้งแต่พวกสองกษัตริย์นี้เข้าไปอยู่ใน สำนักงานพุทธศาสนาคือ อะไรวิษณุเครืองามหนึ่ง อุดมในอุดมนี่หนึ่งที่เข้าไปนั้นตั้งแต่ตั้งพวกนี้เข้ามาอยู่ในนี้หาความสงบไม่ได้เลย วงพุทธศาสนาของเราแตกสารสั้นเจนไปหมดเรื่องราวระงับกันลงได้เพราะกรรมฐานเรา ตั้งแต่มหาคณิสงฆ์วริสอนมาตั้งสมเด็จสังฆราชนี่เข้าอีกแล้วก็กำลังจะล้วงเอาสมบัติทั้งศาสนาสมบัติออกไปสลุงทั่วโลกดินแดนไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นี้หนึ่ง ล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆก็กรรมฐานเหล่านี้ละออกสนามต้านทานรักษาสมบัตินี้ไว้เพราะพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่โลกชาวพุทธเราเทิดทูนสุดหัวใจแล้วเหล่านี้เป็นเรื่องจำปลอมที่มาทำลายพุทธศาสนาของเราให้พากันจำให้ดีทุกองค์ทุกองค์นะให้มีความแน่นหนามั่นคง อย่าเอ็นเอียงอะไรง่ายมันจะมาแบบไหนก็มาเรามีหลักธรรมและวินัยเป็นเครื่อง ป้องกันตัวเราเท่ากับกำแพง7 ชั้นหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้หลักธรรมและวินัยนั่นแหละเป็นเครื่องยืนยันเอาหลักธรรมวินัยออกยันเลย เหมือนกับธนบัตรเป็นของจริง เพียง100 บาทเท่านั้น ธนบัตรเป็นของปลอมมันจะกองเป็นเท่าภูเขาไม่มีความหมายเลยอันนี้เป็นของปลอมทั้งนั้นที่เขาจะเข้ามาเหยียบย่ำทำลายศาสนาและชาติของเรานี่มีแต่ของปลอมทั้งนั้นเราเป็นของจริงคือธรรมวินัยเป็นหลัก พุทธของพุทธศาสนาเราปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนานี่เรียกว่าเรารักษาสมบัติของพุทธศาสนาไว้ได้ด้วยความเข้มแข็งของเราจำให้ดีทุกองค์ทุกองค์นะ อุบายวิธีการนี่ผมพูดเพียงย่อๆให้ไปแจงเองนะอย่างเขาจะไปสั่งสอนญาติโยมมันจะวางแผนมาเป็นพระผู้ดีผู้ดีพระทันสมัยมานะอย่างกิริยาของมัน หรืออาการของมันเครื่องนุ่งห่มของมันจะทันสมัยทุกอย่างแต่คำพูดกิริยาของมันที่จะมาขู่มาเข็น พวกเราทั้งหลายนี่ให้อยู่ใต้เงื้อมือมันแฝงมากับผ้าเหลืองให้จำมาดีนะอันนี้ อย่าตื่นเต้นอย่าปฏิบัติตาม ไม่ใช่หลักธรรมหลักวินัยนี่คือธนบัตรปลอมธนบัตรปลอมมาเท่าไหร่ปลอมทั้งนั้นสมันปัดออกให้หมดให้ทรงไว้ตั้งแต่ธนบัตรจริงคือหลักธรรมหลักวินัยหลักพุทธศาสนาเท่านั้นจึงขอให้ท่านหลายจำนี่ให้ไว้ให้ดีนะเอาละเท่านี้ละแล้วผมก็ขออนุโมทนาสาธุการในการปฏิบัติของท่านทั้งหลาย เวลานี้ ศาสนาจะยงจะเวลานี้จะเป็นเกาะเดียวคือศาสนาในแต่กรรมฐานเท่านั้นที่จะออกสนามเวลานี้ เราเห็นไหมทั่วประเทศไทยมีองค์ใดมาคัดค้านต้านทานสิ่งจอมปลอมทั้งหลายและเป็นมหาภัยอย่างร้ายแรงด้วยนี่มีองค์ไหนบ้างในประเทศไทยนอกจากวงกรรมฐานไปฟาดตั้งแต่สมเด็จลงมามีองค์ใดมาคัดค้านต้านทานมหาภัยเหล่านี้บ้างไม่มี มีแต่กรรมฐานของเราเท่านั้นออกมาประชุมไม่รู้กี่ครั้งเพื่อชำระความสกปรกหรือมหาภัยเหล่านี้ลงไปโดยลำดับลำดับตั้งแต่มหาคณิสรลงมามาหาถึง ตั้งสมเด็จสังฆราชแทนจนเป็นสมเด็จสังฆราชปลอมเหนือจากนั้นก็มาอีก นี่ผมพูดย่อๆนะ แล้วตีกราสมเด็จสังฆราชปลอมอีกนี่เหล่านี้กำลังคัดค้านต้านทานกันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ถูก นี่พระสงฆ์ทั้งหลายเรากำลังจะเสนอกันเรื่องเหล่านี้นะ แล้วก็ศาสนาสมบัตินี่เป็นของไม่ควร พุทธศาสนาพระสงฆ์เท่านั้นเป็นใหญ่ในศาสนาสมบัติของตนของตน ฆราวาสญาติโยมเอาอำนาจป่าเถื่อนมาจากไหนจะมากลุ่มอำนาจจากนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นเป็นรัฐมนตรีเราสมตีเอาเทวดามาตั้งเป็นรัฐมนตรีมันก็เทวดาปลอมรัฐมนตรีปลอมทั้งนั้นล่ะไม่ได้เป็นของจริงของจริงคือศาสนาสมบัติเป็นของพระสงฆ์ในวัดนั้นๆเท่านั้นเองให้พระกันจำมานะเอาละพอตอนนี้ละ ก็มีเท่านั้นแหละพูดอะไรก็พูดอยู่หมดแล้วนะ พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติฟังเสียงว่าหน้าแล้วนะ ยานั้นบอกกับท่านรบนะยาที่เอามาเมื่อวาน ดูว่ารู้สึกว่าแปลกๆอยู่ ไปทางถูกนะ วันนี้ผมมันยังฉันอยู่ในกระติก แล้วจะให้ทางนี้หาเอง ต้มเอง
ผมไปบอก
นั่นแหละไปบอกด้วยแล้วต้ม จะรวดละ 2-3 แก้วก็พอแล้ว มี ก็ได้ละทีนี้เรื่องเอาพักกันกราบพร้อมกันจ้ะนะ มันมีแต่วงกรรมฐานนะ จะรักษาศาสนาไว้นะออกสนามมีแต่กรรมฐานเท่านั้นนะนอกนั้น หดอยู่ในกระดองหมดเลย ให้เขาตีกระดองเป้งปั้งเป้งปั้งไปหมด เอาละไป ของนั่นเฮ้ย ของ เราได้สั่งพระแล้วพระจะดูแลทั่วถึงเปล่าของที่ทายทานอะไรให้แจกแยกไปตามวัดต่างๆทั้งหมดเอาไปเลยบอกผมสั่งแล้วนะ ให้พระปฏิบัติตามนี้นะพระวัดเราได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
สั่งเรียบร้อยครับ
ไปจัดแจกกันให้ทั่วถึงกันไปหมดที่ ของทายทานเอามาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมใครอยู่ที่ไหนได้รับประโยชน์ที่มาหวงไว้หน่อยบ้านนี้ไม่เคยมีหวงบ้านนี้ไม่มีไม่เคยมี เราเดินมาไปแต่พระอังสะล่อนจ้อนมาก็เลยมาขึ้นเวทีนี่ ต้องแต่งตัวเต็มยศว่ะ ว่าไง เอาเท่านั้นแหละ ยุ่งมากเลยนักที่เราเห็นนัก เลยไม่หยุดไม่ถอยพวกเดี๋ยวจะดุมก็มานั่นนี่ นะพอทางนี้จังจ้างหน่อยทางนั้นลุมก็มา มันก็อย่างนั้น จะลุงก็มาก็ลุงก็มา อย่าชนต้นเสานะอย่าชนต้นเสานั่นต้นเสา นี่ ว่าจะไปกุฏิจะไปพักนะลุงไปด้วยเรื่องเล่าเต็มไปด้วยมันก็ดีออกนั้นก็ไปลากเราลงมาอีกนี่เห็นไหมล่ะ มาตั้งแต่ตัวล่อนจ้อนควางสะ ต้องไปคว้าเอา จีวรมาใหม่นั่นก็อย่างนั้นนะ เนี่ย มันอะไรเนี่ย มันเป็นข้า เทศตะกี้นี้ออกแค่กระจายพระได้ยินทั่วถึงกันหมดไม่ใช่เหรอ นะ วันนี้เทศสอนพระนี่ได้ยินทั่วถึงกันหมด ไหม ได้ยินไหมตะกี้นี้ที่เทศสอนพระตะกี้นี้ ได้ยินทั่วถึงกันหมดไหม ฮะ ก็มันออกมันก็ออกทางไม้นี่เทศสอนพระตะกี้นี้นะ นั่นแหละและก็มันก็เข้านี้ด้วยหรือเปล่า ตอนนั้นแหละ ไอ้หมากเนี่ยมันได้3 เดือน ครึ่งอย่างมั้ง ที่ เขียนหมากมาให้เราฉันนี่3 เดือนครึ่งแล้ว กำลังจะถึง4 เดือน หรือ4 ปีก็ไม่รู้นั่นเนี่ย ตาลายเราดูตาลาย ไม่เอา โอ้ยังไม่กลับเลยยังมาด่า ฝนตกหยุดพอดีนะ พองานเริ่มเสร็จตอนนั้นฝนก็กระหน่ำมาเลยพอดีมันกั้นอยู่ได้2 วันแล้วแหละ พองานเสร็จปุ๊บทันทีเลยฝนตกหนักอยู่นะตอนนี้ ไม่มีอะไรอ่ะเราออกตรงนี้เราก็จะไปกุฏิยังไงป้านี่ถึง5 โมงแล้วเห็นไหมอ่ะ ตั้ง5 โมงเช้าแล้ว เป็นไงแค่สามพระจะที่นี่เข้มข้นดีไหม ผมต้องอย่างนั้นเจ้ มีเสื้อสังวาเสร็จแล้วก็มันจะไปแล้วนะ มีสังนั้นนะไม่มีธุระอะไรแล้วเพราะพูดอยู่นั่นก็พอแล้วมานี่ว่าแล้วเราถ้าเขาไปเกี่ยวข้องก็ต้องลงมาอยู่ เราจะมาพูดกับพระโดยเฉพาะ แต่งตัวเต็มยศมา ตั้งมา เหมือนพวกนี้ลุมก็ว่าสุดท้ายก็จะเสี่ยงตัวแบบนี้อยู่ เขา กลับกันหมดเลย นั่นแหละ ว่าอาจารย์มันกลับไปอาจารย์มันกลับไปเหรอ เนี่ย
ยัง
แล้วจะกลับวันไหน
กลับค่ำนี้ค่ะหลวงตา เครื่องบินออก 2 ทุ่มกว่าเจ้าค่ะ
ช่วงนี้ ขอจองที่เลย
จองแล้วเจ้าค่ะ
ขอถ้าจองแล้วก็แน่ถ้ามาจองแล้วไปต้นเสาเดี๋ยวจนคนต้นเสานะมารู้ว่ามันบอก ทุกวันนี้ต้องบินต้องจองนั่นไม่ได้นะ แต่มีอย่างนั้นนะลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันเต็มกำลังความสามารถ วัดเราวัดมันกว้างแสนกว้างเต็มไปหมดเห็นไหมล่ะอย่างนั้น งานคราวไหนก็เหมือนกันเหมือนกัน หลวงตาขอขอบคุณและอนุโมทนากับบรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วกันนะงานนี้เป็นงานใหญ่โตสำหรับโลกได้รับความสุขความเจริญจากกองบุญของเรานะ ก็ มีกันนั้นนะที่นี่จะลาละ ขึ้นไปกุฏิ ไปถูกลากลงมาอีกก็ไม่ทราบนะไม่ได้ว่างเราใจนะ ลงขึ้นไปแล้วก็ถูกลากลงมาครับ สองภาคสามภาคไม่มีเวลาว่างตั้งแต่เช้ามา ตอนดึกก็ไปเดินจงกรมในป่าพอสว่างก็ขึ้นมากุฏิ แล้วเดี๋ยวก็เอาคณะ ชายต่ำก็ขึ้นมาหาอีกแล้วเนี่ย ก็คุยกับนี่กูบอกกับพอเสร็จแล้วนี่ก็ลงไปตลาดจนกระทั่งแบบนี้ไม่มีเวลาว่างเลย ตรงนั้นแหละนะ ไปแล้วนะไปละขึ้นไปละหลวงตาจะไป ลาวันยังค่ำหรืออะไรอย่างนี้
เจ้าค่ะ
เอาวางเลยครับวาง ปัจจัยก็รับแล้วแหละปัจจัยก็รับแล้ว รับแล้วไปละที่ออกข้างนี้เลย จะออกข้างนี้ไปละนะไปละ บอกเหนื่อยไปละโอ้ยเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากจะไม่ได้พักตั้งแต่เช้ามา ตั้งแต่ตี 3มาจนกระทั่งตอนนี้ คือตี 3ก็ลงไปเดินกรมในป่า พอสว่างก็กลับมาอย่างนั้นก็ลงไปนี่ต่อมานี่ว่าจะเข้าไปพักปั๊บลากมาอีกแล้วเนี่ยก็อย่างนั้น ไปละไปละโอ้ยมัน เขาอ่อนอ่ะ มันก้าวขาไม่เขาอ่อนหมดเลย ปวดเข่าแล้วนี่เขาอ่อนสำคัญมากก้าวขาไม่ได้ เลย